บันทึกรายการค้าของปี 2559 นะคะ ของวันที่ 2 มกราขายเชื่อฟุตบอลลูกละ 1,800 บาท จำนวน 20 ลูกให้กับบริษัทไทยยูโรทีมยิมประเทศไทยจำกัด โดยออกใบส่งของใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง SI 0001/00002 นะคะ เราก็เข้าไปที่ระบบขายและรับจองสินค้านะคะ แล้วก็กด Workflow ค่ะ แล้วก็เลือก Invoice สินค้าขายเชื่อนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ แล้วก็กด F3 เพื่อเพิ่มนะคะ เลขที่ไม่ต้องใส่นะคะ เลขที่อ้างอิงไม่ต้องใส่ค่ะ ใส่วันที่นะคะเป็น 020160 นะคะ ชื่อย่อลูกค้าในที่นี้นะคะ ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ ของเราเป็นบริษัทไทยยูโรทีมยิมนะคะ กด Enter ค่ะ ลงมาที่ T นะคะ ใส่จุดแล้วก็กด Enter ค่ะ เลือกสินค้าสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็ช่องรหัสค่ะ ใส่จุดแล้วก็กด Enter ค่ะ ในที่นี้เราเลือกลูกฟุตบอลนะคะ แล้วเรามาที่ช่องจำนวนค่ะ เป็นจำนวน 20 ลูกนะคะ หลังจากนั้นโปรแกรมจะรันนิ่งยอดรวมให้เรานะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ กดโอเคค่ะ เราไม่ต้องการพิมพ์นะคะ กด No ค่ะ เราไม่ต้องการจะใช้โปรแกรมต่อนะคะ กดออกค่ะ